สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปเด้อจ้า มื้อนี้ก็เป็นคลิปอยู่ฟลอริดาคือเก่าจ้าพี่น้องจ้า อันมาบ้านพี่ชายสามีเนาะจ้ะเนาะ อันหลานอยากเล่นน้ำพี่น้องก็เลยพาลูกมาว่ายน้ำจ้ะพี่น้อง ก็สิได้ไปเที่ยวทางอื่นต่อเนาะจ้ะเนาะ มาเล่นอยู่บ้านเพิ่น อันลูกข้อยน่ะเลามักมาอันบ้านลุงพี่น้อง เพราะว่ามันมีสระว่ายน้ำเนาะ ลุงก็สอนหลานเล่นน้ำเนาะพี่น้อง <laughs> พาว่ายน้ำมายามใดก็สอนหลานเล่นน้ำเนาะ เพราะว่าอยู่เมืองข้อยมันหนาวพี่น้องบ่ค่อยได้เล่นน้ำนะ พอไปฟลอริดาแล้วมันก็สิมักเด็กน้อยมันมีอันมันได้เล่นน้ำเนาะ มันบ่หนาวนะ อันสามีก็บ่ลงน้ำเด้พี่น้อง อันยืนอันเล่นอยู่ขอบสระน้ำนั่นล่ะจ้ะ บ่ได้ลงให้ได้ส่ำหนึ่งนะ ไปยามใดก็เลยมีตั้งแต่อ้ายสามีพาหลานเล่นน้ำนะ อันพ่อน่ะบ่บ่ลงน้ำเด้พี่น้อง <laughs> อันบ่รู้คือกันเลาบ่อยากลงจั่งซี้นะ แต่ว่างวดนี้เลาลงพี่น้อง เลาลงช่วงท้ายท้ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ ลงอยู่จ้ะ อันไปยามใดก็มีแต่ลุงพาหลานเล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ที่ข้อยถ่ายคลิปลงก่อนก่อนหน้านั้นก็มีตั้งแต่อันลุงกับหลานเนาะเล่นน้ำ อันผู้แม่ก็ถ่ายแต่คลิปวิดีโอ อันผู้พ่อก็บ่ลง อันเลาะๆอยู่ขอบสระนั่นแหละ <laughs> แต่อยากหัวเนาะ เพราะว่าสำหรับข้อยน่ะ ข้อยเล่นบ่ได้พี่น้องมันเลิก เพราะว่าข้อยเตี้ย น้ำมันเลิกข้อยก็ว่ายน้ำบ่เป็น ข้อยก็เลยบ่ค่อยลงสระน้ำนะพี่น้อง มันเป็นสระผู้ใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ มันบ่ได้แบบว่าสำหรับเด็กน้อยจั่งซี้นะ แต่ว่าผัวข้อยน่ะเลาบ่อยากลง เพราะว่าเลาขี้คร้านเปลี่ยนเสื้อผ้ามันเปียกเนาะ <laughs> แต่ว่าอ้ายผัวเลาอยู่กับบ้านไงพี่น้อง เลาก็เลยแบบว่าลงไปเล่นได้เนาะ เลาก็เปลี่ยนได้นะ แต่ว่าอันผัวกับข้อยน่ะบ่ได้พักบ้านอ้ายเดะพี่น้องไปงวดนี้ พักข้อยเช่าบ้านอยู่สี่มื้อเนาะ แต่ว่าอยู่ใกล้ใกล้กันนี่ล่ะจ้ะ ขี่รถไปหามากันก็ได้เนาะจ้ะเนาะใกล้ใกล้ เพราะว่าบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นรับคนมาอยู่มาดูแลหลายนะพี่น้อง แล้วก็ห้องมันเต็มนะ พวกแต่ข้อยก็เลยได้ไปเช่า อ่า ไปเช่าบ้านอยู่เนาะสี่มื้อไปเที่ยวหั้นนะจ้ะพี่น้อง เอาคนมาอยู่หลายมันก็เลยแบบว่าบ่มีพื้นที่ให้เราจั่งซี้นะจ้ะพี่น้อง ถ้าแม่นข้อยอยู่ฟลอริดาน่ะพี่น้องลูกข้อยคือสิว่ายน้ำเป็นล่ะ คือสิว่ายน้ำเก่งล่ะ ขนาดลุงสอนแค่นิดนิดหน่อยหน่อยมันก็ยังว่ายเป็นล่ะแอรอนน่ะพี่น้อง เล่นน้ำว่ายเองจั่งซี้นะ แต่ว่าเราบ่ค่อยได้ลงน้ำไงมันก็เลยว่ายน้ำบ่เป็นเนาะ ไปยามใดก็ได้สอนใหม่อยู่เรื่อยจั่งซี้นะ <laughs> แต่อีน้อยน้อยนั่นที่มันโดดลงน่ะพี่น้อง มันกำลังเรียนว่ายน้ำอยู่เนาะ มันกำลังแบบว่าสิเก่งแหละพี่น้อง ซุแอรอนน่ะยังเล่นบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าโดนโดนพ้อน้ำเทื่อหนึ่งจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยว่ายบ่เป็นเนาะ ถ้าแม่นอั่นได้อยู่ฟลอริดานี่คือสิเก่งแล้วล่ะป่านนี้ลูกข้อย อั่น ส่วนอั่นเสื้อเหลืองเหลืองนั่งอยู่หั้นคือหลานสาวอั่นสามีเนาะจ้ะเนาะ อั่นอยู่ข้างหน้าอยู่ในน้ำน่ะคืออั่นพ่อเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวไปชมแอรอน อั่นวันเกิดแอรอนเนาะจ้ะต่อไป คลิปนี้ก็มาฮอดบ้านได้มื้อหนึ่งหรือสองมื้อนี่ล่ะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็ครบวันเกิดเพิ่นเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยได้จัดวันเกิดให้เพิ่น อั่นครบรอบหกขวบแล้วจ้า เข้าโรงเรียนแล้วเป็นหนุ่มแล้วเนาะจ้ะเนาะ อั่นวันเกิดปีนี้ปู่กับย่าทุ่มกับหลานเต็มที่เลยพี่น้องปีนี้เนาะ แล้วก็ลุงอีกมีตั้งแต่ผู้อั่นซื้อของขวัญให้เทิงให้เงินให้ของขวัญ ไหนจะของพ่ออีกเนาะ อั่นเดี๋ยวเดือนถัดไปนี่ก็สิเป็นของเจเดนแล้วเนาะจ้ะเนาะใกล้ละ อั่นเกิดใกล้กันนะจ้ะ <laughs> ปีนี้เพิ่นได้อั่นของขวัญหลายแรงเนาะ อั่นแอรอนน่ะนะ อั่นเว้าไปเว้ามาก็ได้หลายซุปีนั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่า <laughs> อั่นพ่อเนาะปู่ย่าแล้วก็อ้ายจั่งใดก็สปอยหลานอยู่คือเก่าเนาะ อั่นซุปีนั่นล่ะพี่น้องเนาะ แต่สำหรับข้อยนี่ข้อยขอตั้งแต่อั่นลอตเตอรี่เอามาไว้ลุ้นก็พอดอก <laughs> ของลูกนี่พออั่นสิ้นครบวันเกิดน่ะพี่น้องบ่รู้สิซื้ออิหยังให้บ่มีแนวซื้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีครบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วพี่น้อง จนบ่รู้ว่าสิซื้ออิหยังให้แล้วตอนนี้ แบบทุกทุกวันเกิดนี่ต้องคิดหนักเลยจักสิซื้อหยังให้ลูกเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าวันเกิดเจเดนปีนี้อั่นพ่อเพิ่นสิซื้อ iPad ให้ เพราะว่าตอนแรกว่าสิซื้อให้อ่าอั่นคริสต์มาสพี่น้อง พ่อเลยว่าโอ๊ยพอวันเกิดมันคิดแนวซื้อบ่ได้พี่น้องก็เลยสิซื้อ iPad ให้เพิ่นให้เพิ่นเรียนรู้หั้นนะพี่น้อง เพราะว่าเจเดนมันเริ่มเก่งแล้ว มันเริ่มแบบรู้หลายแล้วนะ iPad ที่มันเล่น เออ อั่นแท็บเล็ตที่มันเล่นน่ะมันช้าแล้วก็มันก็บ่ดีแล้วมันมันสำหรับวัยเด็กน้อยแหละเนาะ เจเดนมันเริ่มใหญ่แล้วก็เลยแบบว่าอยากอัปเกรดให้เป็น iPad นะสิได้เล่นแบบหลากหลายเนาะ แต่ว่าเราก็ control คือเก่านั่นล่ะจ้ะสำหรับเด็กน้อยเนาะบ่ได้ปล่อยให้เล่นแบบเพราะว่าพ่อมันสิตั้งเวลาไว้เนาะจ้ะเนาะ ถ้าเลยเวลานี้ก็คือบ่ให้เล่นแล้วจั่งซี้นะ แต่ว่าโชคดีแอรอนนี่บ่เล่นแท็บเล็ตเลยพี่น้องบ่เบิ่ง iPad เลย มันสิเบิ่งการ์ตูนอยู่โทรทัศน์ล่ะนิดๆหน่อยๆส่วนมากมันจะเล่นเนาะ แต่ว่าเจเดนนี่เพิ่นสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ในคอมพิวเตอร์นะจ้ะพี่น้อง ก็เลยว่าเออ มันมันใหญ่แล้วก็ซื้อ iPad ให้มันประมาณนี้นะ ส่วนผู้น้องนั้นอาจจะบ่ซื้อให้ ตอนแรกพ่อว่าสิซื้อให้คนละอันเนาะ แต่เบิ่งไปเบิ่งมามันก็บ่ได้ติดนะพี่น้อง มันบ่ค่อยเบิ่งมันมักเล่นมากกว่าแอรอน พวก iPad พวกแท็บเล็ตมันแทบบ่จับเลยแอรอนน่ะ อั่นโชคดีตรงที่ว่าลูกบ่ติดหน้าจอจักคนพี่น้อง เอ๊ะเจเดนน่ะเบิ่งอยู่แต่ว่ามันสิเบิ่งแบบใช้ความคิดใช้แบบว่าจินตนาการเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ บิวหั้นบิวนี่นะพี่น้อง แล้วก็เบิ่งหั้นเบิ่งนี่จั่งซี้นะ บ่ได้เบิ่งเป็นการ์ตูนหรือเล่นเกมจั่งซี้นะ มันสิ แตกต่างออกไปเนาะมันใหญ่แล้วนะส่วนแอรอนนี่บ่เบิ่งเลย โคตรโชคดีเลยพี่น้องเลยบ่มีปัญหาเรื่องสายตาเนาะพาลูกไปเช็คสายตามาแล้วพี่น้องก็คือทุกอย่างปกติเลยจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเด็กน้อยอยู่นี่ส่วนมากมันสิติดหน้าจอพี่น้องคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยติดหน้าจอเนาะแต่โชคดีว่าอันพวกโตข้อยแบบควบคุมตั้งแต่น้อยๆนะพี่น้องเขาเลยบ่ค่อยติดเนาะเขาก็สิเบิ่งเป็นเวลาจั่งซี้นะพี่น้องเบิดเวลาก็บ่เบิ่งจั่งซี้นะบ๊ายบายค่ะ